ที่ห้องประชุม 2 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดทำโครงการป้องกันและแก้ไขอุทกภัย พื้นที่ด้านตะวันตกของตัวเมืองจันทบุรี ที่เกิดน้ำท่วมบ่อยครั้ง น้ำรอการระบาย ในกรณีที่ฝนตกหนัก ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มแหล่งชุมชนริมคลองหลอด คลองน้ำใส คาบเกี่ยวกับเทศบาลเมืองจันทบุรี เทศบาลเมืองท่าช้าง เทศบาลค่ายเนินวง องค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้าง สาเหตุจากการขยายตัวของเมืองสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น อาทิเศษวัสดุก่อสร้าง พงพาง และสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ต้นไม้ รากไม้ รากลำพูเป็นต้น ซึ่งที่ผ่านมาทางจังหวัดได้บูรณาการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ การเร่งระบายน้ำลงคลองน้ำใส ลดผลกระทบของประชาชน และในปีงบประมาณ 2565 กรมเจ้าท่ามีแผนโครงการขุดลอกคลองน้ำใส และคลองเชื่อมอย่างเต็มที่เต็มรูปแบบ ซึ่งจะเป็นการแก้ไขปัญหาในระยะยาว ขณะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง นอกจากการขุดลอกคลอง การกำจัดผักตบชวาที่กีดขวางทางไหลของน้ำ การขยายท่อระบายน้ำแล้ว ได้มีการสำรวจการวางแผนขยายแนวคันคลอง เพื่อป้องกันปัญหาน้ำล้นตลิ่งเข้าชุมชน เปิดเส้นทางการไหลของน้ำลงคลองระบายสู่คลองน้ำใสและทะเลอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น